แสดงกินแต่ช็อกโกแลตคลิปในวันนี้เราจะมากินขนมช็อกโกแลตกันทั้งคลิปเลย นี่อย่างเยอะเลยนะเพื่อนๆ และนี่ก็คือขนมช็อกโกแลตที่พี่ TTEH ซื้อมาจากร้านค้าในออนไลน์นะ อันนี้ไม่ใช่จากร้านแม่นะ ซึ่งแน่นอนว่ามีเป็น10อย่าง ให้ดูคร่าวๆ บอกเลยว่ามีหลายอย่างที่น่าสนใจมาก แต่ก่อนที่จะไปดูเพื่อนๆอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดติดตาม และใครอยากจะดูเฉพาะขนมที่ตัวเองชื่นชอบก็สามารถกดดูได้ที่คำอธิบายเพิ่มเติมพี่ใส่เมนูขนมเอาไว้ให้แล้วนะ แต่ถ้าอยากอัปเดตไปพร้อมกันเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อย่างแรกพี่ขอเริ่มช้อนช็อกโกแลตก่อนนะ น่าจะเคยกินประมาณ 2-3 รอบแล้วนะ แต่เพราะว่ามันน่าสนใจ <laughs> ไม่นะ ช้อนเป็นแบบนี้ นี่นะเพื่อนๆ พี่จะอธิบายแบบนี้นะ เนื่องจากพี่สั่งมาจากในร้านค้าออนไลน์นะ อาจจะเกิดความร้อนในการจัดส่งได้ ช่วงที่เกิดความร้อนเนี่ยช็อกโกแลตอาจจะละลายนะ และพี่ก็เอาไปแช่เย็นมาหลังจากที่ได้ช็อกโกแลต ซึ่งก็อาจจะทำให้การเซตตัวเนี่ยมันผิดพลาด เพราะว่าเป็นเลือดกรุ๊ปบี
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
มันก็จะเสียรูปนะ แต่ก็ยังกินได้อยู่ และแน่นอนว่าคือช็อกโกแลตแน่นๆ อีกหนึ่งช็อกโกแลตนี่เลย บอกเลยว่าพี่คิดถึงช็อกโกแลตอันนี้มากๆเบเกอรี่บอลของยูโรนะเพื่อนๆ ซึ่งพี่ไม่ได้กินนานแล้ว แต่ก็คือยังอร่อยเหมือนเดิม จริงๆก็ต้องเข้าใจพี่ขนส่งนะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนมากๆเลยนะเพื่อนๆ ใครที่สั่งช็อกโกแลตเนี่ยก็อาจจะเจอปัญหาแบบพี่ได้นะ ก็คือละลาย อันต่อไปคือ Top Go เป็นไอศกรีมช็อกโกแลตซึ่งอันนี้นี่ มันจะต้องกรุบกรอบแน่ๆเลย และดูช็อกโกแลตด้านในน่ากินมาก เริ่มจากกินข้างล่างเลยดีกว่า ช็อกโกแลตยั่วๆโอ้โห อร่อย อร่อย อร่อยมาก อันนี้คืออร่อยนะเพื่อนๆกรอบกำลังดีเลย แล้วก็แบบช็อกโกแลตก็นุ่มอ่ะ กินแล้วคือมันเข้ากันน่ะ อยากกินอีกแต่มีห่อเดียว อันต่อไปก็คือไมโลนะเพื่อนๆ ซึ่งเป็นนักเก็ตนะเพื่อนๆ อันนี้พี่ยังไม่เคยกินมาก่อนนะ นี่ละลายนิดนึงนะเพื่อนๆ กรุบกรอบมาก กรุบกรอบมาก กินไมโลแล้วจะไม่กินโอวัลตินหรือ เดี๋ยวโอวัลตินเขาน้อยใจนะ หาโอวัลตินในร้านแม่กินกัน ร้านแม่มีโอวัลตินนะ เดี๋ยวเรามากินโอวัลตินกันนะเพื่อนๆนี่ ดี เฮ้ยมีไมโลด้วยนะ เพราะว่าเรากินไมโลแล้วนะ แต่ว่าจริงๆก็มีอีกหนึ่งไมโลนี่นะ นี่เลยเอาไมโลไปด้วยนะ เดี๋ยวไมโลน้อยใจ เอาอันนี้ไปดีกว่า ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นนมช็อกโกแลตกับไอติมช็อกโกแลตนะเพื่อนๆ ไปเราไปกินกัน เมื่อกี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะเพื่อนๆห้ามลอกเลียนแบบนะคะเป็นการแสดงเฉยๆนะ ซึ่งพี่ก็เอานมโอวัลตินมานะแล้วก็นี่เป็นไอติมไมโลพี่อยากจะรีวิวนมโอวัลตินก่อนนะแต่ก็กลัวว่าไอติมจะละลายเพราะฉะนั้นเราก็จะกินไอศกรีมก่อนนะ ตรงนี้นะชอบมากมันจะกรอบ อากาศร้อนๆแบบนี้ก็ต้องไอติมสิครับผม เดี๋ยวคุณโอวัลตินเขาจะน้อยใจนะแล้วก็มากินนมโอวัลตินกันบ้างซึ่งอันนี้ราคากล่องละ10 บาทนะเพื่อนๆวิเหมือนมีล่ารางวัลอะไรด้วยนะตรงนี้ก็ไปลองหาอ่านกันดูนะ มารีวิวขนมช็อกโกแลตกันต่อต้องบอกเลยว่าเหลืออีกเยอะมากๆอันต่อไปที่จะรีวิวคืออันนี้เลยทิชชี่ซึ่งพี่ยังไม่เคยกินนะอันนี้มันจะต้องกรุบกรอบแน่เลยโอ้โห แผ่นมันแตกนิดนึงแล้วนะเป็นของยูโรเลยนี่เพราะว่าเห็นมีเขียนคำว่ายูโรใช่ไหมอันนี้เป็นของแบรนด์ยูโรเหรออ่ะพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าแน่นอนว่าข้างในคือช็อกโกแลต เวเฟอร์กับช็อกโกแลตคือฟินมาก มาดูขนมช็อกโกแลตห่อจิ๋วๆกันบ้างเริ่มจากห่อนี้ก่อนเลยนะ packaging ค่อนข้างหรูหราเลยนะวีนัสน่าจะเป็นช็อกโกแลตกับถั่วอะไรสักอย่างหนึ่งไหมนี่จ้า ไม่มีถั่วช็อกโกแลตแบบแน่นๆเลยหรือมันผสมถั่ววะอีกอันนะเขาเขียนว่า Fun Chocolate ช็อกโกแลตสนุกสนาน <laughs> มาดูกันนะเฮ้ยเหมือนกับอันเมื่อกี้เลยเหมือนกับอันเมื่อกี้เลย ข้างในมีอะไรด้วย ไม่แน่ใจแต่ก็ช็อกโกแลตเน้นๆมาดูของยาวๆกันบ้างหมายถึงช็อกโกแลตนะนี่ <laughs> อย่าคิดลึกอย่าคิดลึกช็อกโกโล ดูสิแล้วช็อกโกแลตเต็มแท่งเลยกินเลยนะ และอีกหนึ่งอัน อันนี้เป็นเวเฟอร์ช็อกโกแลตนะตราซูเปอร์สตาร์กินแล้วจะไปเป็นดารา <laughs> โอ้ โหน่ากิน อร่อยเวเฟอร์กับช็อกโกแลตฟินช็อกโกแลตติดฟันเปลี่ยนสถานที่รีวิวสักหน่อยและยังเหลือขนมอีกหลายชิ้นมากๆ7
1 2 3
8เหลืออีก8ชิ้นนะและเราก็มาต่อกันที่นี่เลยเมจิแครกเกอร์
แซนด์วิชมี
กลิ่นช็อกโกแลตหอมมาก จ้ามาต่อกันที่บิสกิตนะซึ่งยี่ห้อนี้พี่ยังไม่เคยกินเลยนะ Go Choco Will ช็อกโกแลตน่าจะละลายนะเพราะว่าของในคลิปนี้สั่งซื้อออนไลน์มานะเพื่อนๆในช่วงการขนส่งเนี่ยก็อาจจะทำให้ช็อกโกแลตละลายโอ้โห เหมือนมีไส้ครีมด้านในด้วยนะ อีกหนึ่งอัน Triangle อันนี้เขาก็จะเป็นขนมอบกรอบสอดไส้ครีมช็อกโกแลตนะ นี่ข้างในเป็นช็อกโกแลต อร่อย กรอบกำลังดีแล้วก็ช็อกโกแลตขึ้นนัวๆ มาดูพี่จอยกันบ้าง พี่จอยใช่ไหมออกเสียงแบบนี้หรือเปล่า ส่วนผสมช็อกโกแลตจากเบลเยียมนี่นะ จากประเทศเบลเยียมเลยนะนี่ก็จะออกเป็นรูปทรงแท่งแบบนี้นะ และด้านในก็จะเป็นช็อกโกแลตนะ ซึ่งพี่ก็จะเล่นแบบนี้เหมือนเดิม ช็อกโกแลตนั่น อีกหนึ่งอันก็น่าสนใจนะเพื่อนๆ Rockstar หรือ Rockstar ออกเสียงยังไงฮะ ก็จะเป็นคาราเมลสอดไส้เวเฟอร์นะอันนี้ ยังไม่เคยกินแต่รู้เพราะว่าอ่าน <laughs> สองอันแบบนี้วิแต่อันนี้เขาไม่ละลายนะ หนุบหนับ ตอนนี้เหลือช็อกโกแลตอีกแค่3อันเท่านั้นนะเพื่อนๆ เรามากินอัลมอนด์เลยไหม น่าจะเม็ดละ2 บาทนะถ้าจำไม่ผิด เห็นว่าเห็นอัลมอนด์ไหมคลิปนี้โดนไปกี่แคลเนี่ย น่าจะเยอะอยู่นะ อีกหนึ่งช็อกโกแลตเป็นวาฟเฟิลอันนี้ก็ดูน่าสนใจนะเพื่อนๆ ยังไม่เคยกินยี่ห้อนี้เหมือนกันนะ อ้าว <laughs> หักนิดนึงนะเพื่อนๆ กลายเป็น2ชิ้นเลยตอนนี้ นี่จ้ะอุ้ยดูดิ กรอบมาก เวเฟอร์กรอบมาก เลี่ยงสุดท้ายในคลิปนี้ <laughs> ใช่ไหมออกเสียงว่า <laughs> ออกเสียงดีๆนะ จะเป็นของต่างประเทศหรือเปล่านะ เพราะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ว้าว วิมีรูด้วย เห็นนะ <laughs> ความกรอบความกรอบ ช็อกโกแลตติดฟันแล้ว กินเสร็จก็อย่าลืมไปแปรงฟันกันด้วยนะเพื่อนๆ และนี่คือเรื่องราวในคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน ใครชอบขนมช็อกโกแลต หรือว่าอยากจะให้พี่ทำขนมอะไรอีก คอมเมนต์เข้ามานะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดี ต่อไปกินอะไรอีกดีอะกินใจแล้วปะล่ะ